ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Hello Kitty and Friends นะ Merge Town ไอ้ Merge Town เนี่ย ผมเห็นหลายเกมแล้วนะ ผมลองเล่นมาเนี่ยคือมันมาแนวนี้แบบหลายเกมมากเลย ผมลองเล่นแบบอันไหนที่มันเขียนว่า Merge เนี่ยก็คือการรวมของอะเนาะการรวมของให้มันแบบให้เป็นชิ้นใหญ่ขึ้นอะเนาะเป็นหลายเกมมากเลยแล้วก็สร้าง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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชม ผู้ชมว่า มันสนุกไหมมัน enjoy ไหมแบบ อันนี้ผมถามแบบ ความคิดเห็นเนาะเพราะผมรู้สึก แบบว่า เฉยๆเนาะแต่ว่าหรือว่ามันเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะสนุกขึ้นหรือยังไงก็คือถ้าคุณทำภารกิจนี้ผ่าน แล้วก็เหมือนกับคุณเอาไปสร้างเมืองต่อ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 ไปเรื่อยอะไรประมาณนี้แต่แค่อันนี้มันเป็นธีมแบบ Hello Kitty แค่นั้นเองนะครับ มันก็ออกแนวเหมือนแบบ ไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ อะไรว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ Candy Crush อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างสร้างสร้างเก็บของไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยครับ อันนี้ก็เนี่ยมันก็เอาของมาแล้วก็มารวมเนี่ยท่านผู้ชมก็ merge ไปเรื่อยๆครับก็คือรวมไปเรื่อยๆรวมไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เนี่ยเอามารวมกันเนาะแล้วก็นี่ ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออะไรนะโชว์คืออะไร เนี่ยแล้วมันก็ผ่าน complete อันนี้ก็พอได้อันนี้ปุ๊บก็ complete ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บกวาดไปเรื่อยๆเนาะ almost done แล้วนะก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ หาคู่ของถุงมือนะครับ เพื่อเคลียร์ใน the vine นะครับ ก็คือเคลียร์สวนนี่แหละครับ หาคู่ถุงมือให้ได้นะก็เหมือน merge ไปเรื่อยๆแหละฮะอันนี้ก็ เอามันออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ถุงมือได้คู่แล้ว แล้วก็เนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบธีมอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้นะ อันนี้มันเป็น new game นะ new game ชื่อ Hello Kitty Merge นะครับ อ่ะ complete ไหนมีอะไรบ้าง ก็ merge อีก อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ออกมาเพิ่ม ได้เครื่องมือออกมาเพิ่ม เป็นเหมือนแบบหาอะไรมาซ่อมบ้านนั่นแหละ มาตกแต่งบ้านมา ถุงมือคู่เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้เนี่ย ซ่อมไขควง ไม้กวาด อะไรคือดาว อ๋อ ดาว น็อต นี่ โอเค อันนี้คืออะไร ได้อีกเหรอ แกงนี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาออกมาทำไมวะ อ๋อ อันนี้มันหมดแล้ว มันหมดแล้วท่านผู้ชม แถมเป็นคนละด้านด้วย เอ๊ะ อ๋อ โอเค โอเค อันสุดท้าย อ๋อไอพวกเป็นไฟฟ้านี่คือสลับกันได้เนาะ เอ้าดาวมารวมกันได้เหรออะไรวะเนี่ย หมดยังอะ หมดหรือยัง หมดแล้วแหละ ถุงมือมันไม่ได้ดิ อ๋ออันนี้ออกมาได้อีก โอเค นี่ไงถุงมือ2อัน โอเค complete เคสนี้ complete ไปแล้วเนาะ โอเค จัดของไปเรื่อยๆ อะไรอะ ไม้กวาด ครบแล้ว แล้วอ๋อกวาดก็ต้องมีไม้กวาดอันนี้อะไรอ่ะ หาอะไรอ๋อที่ตัดกรรไกรตัด ก็ merge ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมอ๋อนี้ได้แล้วอันนี้ขาดถุงมือคู่อันหนึ่ง มือคู่เหรอ อันนี้ ถุงมือคู่ ใช้นี้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเอาลงมาตรงนี้ก่อน โอเคได้ถุงมือคู่แล้วนะครับ แหมมาถึงก็เสนอเลยนะเสนออะไรเนี่ยเสียตังค์แล้วใช่ไหม ไม่เอาอะ เล่นเกมอย่าไป ใช้ตังค์ซื้อเยอะท่านผู้ชมก็ใช้เท่าที่จำเป็นหรือว่าไม่ซื้อเลยก็ดีนะครับ Pillar Plier Plier นะครับ Plier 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 ต้องเน้นเครื่องมือแหละ เนี่ยรวมซ่อมกันเป็น Plier โอเคได้แล้ว ซ่อมไม่ชิงช้า ไม้กวาดอีกแล้ว ใช้ไม้กวาดเยอะไปปะ เฮ้ยไม้กวาดมันอันนี้นี่หว่าใช่ปะวะ นี่ไงไม้กวาด กรรไกรตัดหญ้าเลดยังไม่เลดยังไม่เลด เสาไฟเหรอ We should finish โดยการทำความสะอาดอันนี้นะ อะไรอะ ถุงมือค่ะถุงมือหนึ่งคู่ เรียบร้อยอันนี้อะไรอะ เก็บได้ด้วยเหรอเฮ้ยดีว่ะ อะไรอะ มีอะไรอยู่ไหมเนี่ย ไอ้นั่น ไอ้ที่ตัก โอ้ มีโฆษณาด้วย merge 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 ทั้งชาติ merge ทั้งชีวิต <laughs> น่าจะ ช่วงนี้เกม merge นี่เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม มีให้รอดูโฆษณาด้วย ปิดได้เลยไหมเนี่ย ไม่ได้ เสียอรรถรสนี่ไง merge อีกแล้ว ever merge อีกแล้ว มีแต่ merge ทั้งนั้นอะ แสดงว่า merge นี่มันเป็นกระแสที่แบบคนก็เล่น เอ้า แล้วเอาออกไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะท่านผู้ชม นี่ไงได้แล้วนี่ นี่ก็ได้แล้ว คุกกี้แล้วผมจะได้ได้ไงเนี่ย โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบเกมประมาณนี้นะครับ แบบว่า merge ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สร้าง แต่ผมว่าภาพตรงนี้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็โอเคนะ มีกบด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งๆเลยหน่อยนะ พวกภาพพวกนี้ แต่ก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยดีแหละ ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Game ออฟ ทอย ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายนะครับผม โอ้โห อันนี้ผมเพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานนะผู้ชม ก็อันนี้ลองมาลองเกมนี้ดูนะครับ อะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่ได้ เต็มไปหมดแล้วเนี่ย คืออะไรเนี่ย เต็มไปหมดแล้วอะ โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัน ได้มีดมาเฉย โอเคครับ ก็ไปแล้วครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ <laughs>